กรณีที่สื่อสังคมออนไลน์มีการแชร์ภาพนักเดินทาง รอคิวยาวครับ ตรวจเอกสารเข้าประเทศผ่านระบบ Thailand Pass นี่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
จริงๆแล้วเป็นการตรวจ อย่างที่ผมเรียนนะครับเป็นการตรวจเพื่อบันทึกข้อมูลนะครับคัดกรองอากาศสั้นนะครับข้อมูลการเดินทางหมายเลขไฟล์บินนะครับหมายเลขที่นั่งบนเครื่องบินเข้าสู่ระบบนะครับเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็แต่เวลามีผมเรียนนะครับเวลามีเที่ยวบินเข้ามาซ้อนๆกันหลายๆเที่ยวบินเนี่ยก็มีผู้โดยสารเดินทางเข้ามาจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งช่วงเช้าตรู่นะครับ
ค่ะ
มีไฟล์เข้ามาจากทางยุโรปบ้างนะครับจากทางอเมริกาบ้างเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการรอกันบ้างนะครับแต่ว่าก็ยืนยันครับว่าไม่ใช่เกิดจากการรอของระบบ Thailand Pass นะครับ
ค่ะ
เป็นเพียงการรอในบางช่วงบางเวลาเท่านั้นเองทุกวันนี้นะครับเรียนท่านผู้ฟังนะครับว่ามีผู้เดินทางเข้าประเทศไทยผ่านท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยวันหนึ่งถึง 2,000 ถึง 6,000 คนต่อวันนะครับเฉลี่ยแล้วประมาณวันละ
ค่ะ
40 คนนะครับก็บางช่วงที่มีเที่ยวบินแน่นก็อาจจะมีการรอกันบ้างนิดหน่อยครับ
ค่ะ อืมนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เป็นที่ระบบแล้วอย่างที่เขาไปเผยแพร่กันอีกบอกว่าเอ้ยพอมาถึงแล้วเนี่ย Thailand Pass QR Code ที่ได้มาไม่มีประโยชน์เลยเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคก็ยังคงเรียกดูเอกสารทั้งหมดของผู้เดินทางใหม่หมดมันเลยทำให้เกิดการยืนรอคิวกันนานแบบนี้อันนี้ก็ไม่ใช่ถูกต้องไหมคะท่านอธิบดีคะ
นี่ไม่ใช่ครับผม
ค่ะ
ยืนยันนะครับสิ่งที่ เจ้าที่กรมควบคุมโรคตรวจสอบนะครับมีแค่3ส่วนเท่านั้นก็1ก็คือ QR code
ครับ
ค่ะ
ตรวจ RT-PCR ซึ่งผู้โดยสารก็มีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
3ก็บัตรโดยสารก็จะดูเรื่องที่นั่งนะครับ3 ส่วนนี้เท่านั้นนะครับ
อืม
ที่แล้วก็บันทึกเข้าสู่ระบบเท่านั้นเองไม่ได้อย่างอื่นไม่ได้ตรวจอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ อ่านะคะ
มีเท่านั้นเอง
ค่ะ